สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัญชวิทย์ วันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์แปลนบ้านฟรีเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณ ลูกศิษย์นะครับ ที่ ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ให้มาวิเคราะห์แปลนบ้านเบื้องต้นไม่ผูกดวงชะตานะครับ และก็ อนุญาตให้อาจารย์เผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่สนใจ กับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นหลังบ้าน หลักการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะมาดูว่า แปลนบ้านเบื้องต้นที่เราจะมาวิเคราะห์คือมีอะไรบ้างครับ 1 ครับ ประตู 2 เตา 3 เตียง แต่บ้านนี้ยังไม่มีตำแหน่งเจ้าที่นะครับ หรือตำแหน่งวาง พระพุทธรูปนะครับ หน้าบ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นทิศเหนือ ตรงนี้ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก หน้าบ้านน่าจะหันไปทางทิศ ตะวันออกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า หน้าบ้านประตูนั้นเปิดรับโชคหรือไม่นะครับ อันนี้คือทางเข้าคือประตูนะครับ ประตูทางเข้ามีชานพักนะครับ ถือว่ามีลาน เก็บพลังที่ดีนะครับ หน้าบ้านควรโล่งนะครับ ไม่ควรมีสิ่งของกีดขวางนะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เจอโซฟานะครับ ก็คือบริเวณนี้ โดยสเปคของบ้านนั้นทำให้โซฟาอยู่ชิดกับประตูทางเข้านะครับ ก็ไม่ควรที่จะวางสิ่งของ ขวางกระแสโชคลาภนะครับ หรือกระแสชี่ที่ดีนะครับ ปัญหาคือประตูทางเข้าเปิดเข้ามาและตรงกับหน้าต่างนะครับ คือบริเวณนี้ทำให้ โชคลาภไหลออกนะครับ เก็บเงินไม่อยู่ รายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ควรที่จะหาผ้าม่านทึบ ปิดไว้นะครับ เรามาดูทีละห้องครับ พอเปิดประตูเข้ามา ภายในบ้านก็เจอห้องรับแขกเจอ โต๊ะกินข้าวนะครับ ประเด็นสำคัญคือพอเข้ามาในห้องครัวนะครับ ห้องครัวนั้น การตั้งตำแหน่งเตาไฟนะครับหรือเตาแก๊ส ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งประธานของบ้านนะครับ คือเตาแก๊สไม่ควรที่จะมาอยู่ตรงบริเวณ ตำแหน่งประธานของบ้านนะครับ จะทำให้ เกิดปัญหา การงานการเงินกับคนภายในบ้านนะครับ ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนี้นะครับ เราควรย้ายตำแหน่ง เตาไฟมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีคือ พอย้ายเตาไฟมาแล้วนะครับ อยู่บนตรงนี้จะไม่ปะทะกันนะครับ กับซิงค์น้ำ ธาตุไฟธาตุน้ำปะทะกันจะทำให้ก่อเกิด ความวุ่นวายภายในครอบครัวนะครับ ก็นี้เป็นการแก้ห้องครัวนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู ห้องนอนนะครับ อันดับแรกคือหัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ เบดรูม 1 เบดรูม 2 หัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับ ตำแหน่งที่ควรระวังนะครับ คือ เปิดมาเจอ ชักโครกนะครับ หรือโถส้วมนะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ จะทำให้ เงินทองรั่วไหล เกิดการเจ็บป่วยขึ้นได้นะครับ ของคนหรือสมาชิกในบ้านนะครับ ควรที่จะย้ายตำแหน่งชักโครกไม่ให้ตรงกับประตูทางเข้านะครับ อย่างเช่น สมมุติสลับประตู มาเปิดทางด้านนี้นะครับ ก็เปิดเข้ามาจะเจออ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ ประตูห้องตรงกัน นั้นตามหลักฮวงจุ้ยจะบอกว่าเกิด การทะเลาะวิวาทกัน ตรงนี้คือ ถ้าเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ ต้องยอมรับ ว่าแปลนบ้านนั้นคือ ขยับไม่ได้แล้ว เพราะว่าการออกแบบบ้านนั้นจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ ถ้าพื้นที่บ้านเราสเปซไม่กว้างพอ ก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ แต่ถามว่า 100% นั้น ก็สามารถ บางบ้านวาสนาของคนก็อาจจะได้ไม่ถึง 100% นะครับ ก็ถ้าย้ายประตูได้ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าย้ายไม่ได้เราก็ไปเสริมจุดอื่นให้ดีขึ้นนะครับ ก็นี่คือภาพรวมนะครับของการวิเคราะห์แปลนบ้านนะครับ ก็ ภาพรวมถือว่าดียังมีการแก้ไขได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ หรือขอบคุณคนที่ ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับในช่อง YouTube นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะปรึกษาตรวจแปลน บ้านเบื้องต้นนะครับ ก็ ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์คำว่าพิมพ์ @logo888 นะครับ เข้ามาปรึกษาได้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แต่อาจารย์ขออนุญาตลงคลิป YouTube นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ลูกศิษย์ที่สนใจ ของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ